ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปางช้างแม่สาค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน เข้ามาอาบน้ำช้างค่ะ เข้ามาชมชมฟรีนะคะ
ชมฟรีค่ะ ก่อนอื่นมาลงชื่อ
เขียนชื่อ
โอเค ตรงไหน
ก็เท่ากันเนี่ย ฮะ
อุ๊ย เสียงเหมือนตูบเลย
โอ้ยนี่ถึงตูบเลยหนูงงเลยนึกว่าตูบมา
ป้อน
อืมใช่ <laughs> สำหรับปางช้างแม่สาจะอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับม่อนแจ่ม วันนี้ใบตองมาเที่ยวม่อนแจ่ม ขากลับก็เลยแวะมาเที่ยวที่ปางช้างแม่สาค่ะ ที่นี่สามารถเข้าชมฟรี บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดขายตะกร้าอาหารช้าง ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อตะกร้าอาหารช้างได้เลยค่ะ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น วันนี้ใบตองรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยให้อาหารช้างหรือว่าเล่นกับช้างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เล่นสนุกแน่ เนี่ย เล่น
ติดต่อ ผู้ติดต่อใส่เลย
อืมแล้วไปปิดกางเกง เนี่ยโอ๊
นี่ไง นี่ไง
ยตูบ
ทำน้ำช้าง ติดต่อตรงนี้ครับ
ตูบไม่คิดถึงตูบจังเลยอ่ะ
อันนี้ติดต่ออาบน้ำช้างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นราคาสำหรับกิจกรรมต่างๆของที่นี่นะคะ วันนี้ใบตองจะมาอาบน้ำช้างค่ะ
ไปเยอะช้างเนี่ยเราแบ่งเป็นอ่าสองสายพันธุ์ที่ที่หาดู ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นอ่าสายพันธุ์แอฟริกากับบ้านเราเราเรียกช้างเอเชียเนาะครับถ้าเป็นช้างแอฟริกาเนี่ยตัวใหญ่กว่าหัวจะกว้างกว่าครับเอ่อทั้งตัวผู้ตัวเมียจะมีงายาวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยเราดูง่ายนะครับ
อืม
ตัวผู้ก็มี งานะครับใส่ขมือตัวเมียก็จะไม่มีนะครับพี่ทางเอ่อตัวผู้มีงาเราเรียกพลายพลายขมือตัวเมียที่เอ่อตัวเมียเราเรียกว่าพังนะครับพังจันน้อยพังคันตาตัวเมียเอ่อส่วนตัวผู้ที่มีงาสั้นนะครับเขา จริงๆแล้วร่างกายเราพวกเนี้ยเหมือนเหมือนตัวผู้ทั่วไปเหมือนช้างพลายเพียงแต่ว่างาเขาจะไม่ยาวเท่าเท่าเอ่อช้างพลายนะครับเขาจะเรียกว่าสีดอ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นช้างบ้านเราแบ่งเป็นช้างพลายผู้มีงายาวนะครับ ช้างสีดอ ตัวผู้มีงาสั้น แล้วก็ตัวเมีย
อืม
ตัวเมียมีงาเล็กๆ เราเรียกขนายหรือว่าขแขนง
ค่ะ
ครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีช้างบางชนิดเอ่อบางประเภทที่มีแค่มีงาแค่ข้างเดียวเหมือนพลายบุญยืน นี่ก็เป็นช้างพลาย แต่ว่าเขามีงาข้างเดียวตั้งแต่เกิดมา
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับช้างที่ใบตองจะมาอาบน้ำด้วยวันนี้ค่ะ ชื่อว่าแม่วันเพ็ญค่ะ แม่วันเพ็ญตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ สงสัยน่าจะกินเก่งแน่ๆเลย
ที่บ้านก็ค่อยๆป้อนไปทีละอันทีละอันจับแบบนี้นะเวลาป้อนอาหารช้างแล้วก็ใส่ที่งวงเลยโอเคอ่ะ
อ๋อ ซ่อนไว้ก่อน เขาบอกให้ซ่อนไว้ข้างหลังนี่
จับจับ เขาบอกให้ป้อนก่อนเลยป้อนอันหนึงป้อนไปอันหนึง
อ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่ะใบตอง
อ่าไอตัวนั้นก็เรียก
ป้อน
เออ
ใบตองซื้อตะกร้าอาหารมาให้แม่วันเพ็ญกิน จะได้เป็นการทำความรู้จักกันก่อนที่จะลงไปอาบน้ำด้วยกันค่ะ แม่วันเพ็ญทำท่าของอาหารเก่งมากๆ แสนรู้จริงๆเลยค่ะ ด้วยความที่แม่วันเพ็ญตัวใหญ่มากๆ ตอนแรกใบตองก็รู้สึกกลัว แล้วก็ไม่กล้ายืนใกล้ๆค่ะ แต่พอเริ่มคุ้นเคยใบตองก็เริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆมากขึ้นค่ะ แม่วันเพ็ญกินเก่งมาก แล้วก็กินเร็วมากๆด้วยค่ะ
มันน่ารักไหม
ใจดีมากใช่ไหมเพนโอเคเอาทีนี้สัดน้ำแล้วก็แปลงแปลงแปลงขับเลย เออ
อืม
เอาเต็มที่เลยเอาให้สะอาดเลย อาบให้ช้างพอนะ อาบให้ช้างพอนะพี่ควานอาบน้ำมาแล้ว เนี่ยจับแล้วเนี่ย อืมอ่าต้องจับอย่างนั้น เออ นี่เยี่ยม โอเคอ่ะทีนี้เราสลับข้าง โอเค อ่ะทีนี้น้องใบตองถอยมานะครับเรารู้วิธี
หลังจากอาบน้ำช้างเสร็จแล้วก็ขึ้นมาป้อนอาหารช้างกันต่อค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาล่ำลากัน ใบตองชอบแม่วันเพ็ญมากๆเลยค่ะ ยังไม่อยากกลับบ้านเลย ใบตองอยากพาแม่วันเพ็ญกลับไปเลี้ยง แต่ตัวใหญ่ไปหน่อยค่ะ เอาไว้คราวหน้ามาเที่ยวเชียงใหม่ ใบตองจะแวะมาหาแม่วันเพ็ญอีกนะคะ I love you แม่วันเพ็ญ
กันนะคะ ขอบคุณคุณปุ๊กนะคะ แล้วก็คุณน้องใบตองนะคะสำหรับตะกร้าอาหารของแม่วันเพ็ญในวันนี้นะคะ
หลังจากที่ใบตองกลับมาที่กรุงเทพแล้ว ใบตองก็ติดตามชีวิตแม่วันเพ็ญผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ปางช้างแม่สา ซึ่งใบตองก็ได้ช่วยซื้อตะกร้าอาหารให้แม่วันเพ็ญผ่านทางไลฟ์สดของเพจ ซึ่งที่นี่มีช้างอยู่เกือบ เจ็ดสิบ ตัว สำหรับใครที่รักช้างและอยากช่วยเหลือช้างก็สามารถโอนเงินสมทบค่าอาหารให้กับช้างได้ที่นี่ได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เพจปางช้างแม่สาค่ะ สำหรับการได้มาท่องเที่ยวและทำกิจกรรมที่นี่ ได้ทำให้ใบตองกลายเป็นคนที่รักช้างไปเลยค่ะ ช้างมีความอ่อนโยนและแสนรู้ ใบตองอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาสัมผัสและใกล้ชิดแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องใบตอง Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย